แนวทางการขับเคลื่อนศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการในวิทยาลัยเทคนิคมหาสารคามนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ฝ่ายที่ดูแลเรื่องพวกนี้ก็คือฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ และก็งานส่งเสริมผลผลิตและการค้า และศูนย์บ่มเพาะที่ดูแล เริ่มตั้งแต่โครงการดำเนินการให้นักเรียนนักศึกษาสมัคร และก็เข้าอบรมด้วยวิทยากรที่เราสรรหาอย่างมืออาชีพ ไม่ว่าเป็นภาครัฐและเอกชน ผู้ที่ประสบความสำเร็จนะครับ เข้ามาเรียนรู้เรื่องแผนธุรกิจ เรียนรู้เรื่องกระบวนการการตลาด การเงิน การทำแบรนด์ การทำการจัดการ การบริหารงานบุคคลนะครับ ทุกอย่างที่เป็นองค์ความรู้ ให้นักศึกษาก่อน เราหา สถานประกอบการที่ให้เราได้ไปเรียนรู้ว่าความสำเร็จมันเกิดขึ้น และมันจะต่อยอดไปได้อย่างไร จากของจริง ไม่น้อยกว่า 2-3 แห่งที่นักเรียนนักศึกษา ได้ไปดู นะครับ ได้ไปเรียนรู้ พอได้ไปเรียนรู้ มาแล้วได้ความรู้แล้ว เขาต้องทดลองทำเขาต้องเขียน เขาต้องออกแบบธุรกิจของเขา ด้วยหลักและวิธีการที่รับการอบรมมาแล้ว นะครับ สุดท้ายก็ต้องนำเสนอ เพื่อที่จะ หาข้อจุดเด่นและจุดที่ต้องพัฒนา โดยมีทีมวิทยากรที่มีความรู้ในการช่วยคอมเมนต์ช่วยแนะนำเสร็จจากตรงนั้นแล้วก็พิจารณาประชุมคัดเลือก ว่าธุรกิจไหนใช้งบประมาณเท่าไหร่ในการเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับ พอถ้าได้แล้วปั๊บก็เริ่มดำเนินการนะครับ เป็นเรื่องของนักเรียนนักศึกษาจะต้องวางแผนดำเนินการ ให้ ธุรกิจนี้เกิดขึ้นให้ได้ และก็ประสบความสำเร็จ ดังนั้นโดยที่มีครูที่ปรึกษา ช่วยดูแล นะครับ ให้คำปรึกษา อยู่ข้างๆเพื่อนเดินไปด้วยกัน นะครับ แต่สุดท้าย เมื่อสักพักหนึ่งนักเรียนนักศึกษาเขาได้เรียนรู้ใน สิ่งที่เขาดำเนินการ เขาจะเข้าใจเองว่าเขาต้องแก้จุดไหน เขาต้องดำเนินการอย่างไร นี่คือประสบการณ์ตรงที่เขาได้รับ วัตถุดิบนี้แพง ออกแบบแบบนี้ไม่ถูก การตลาดแบบนี้ไม่มีกลุ่มเป้าหมายที่สนใจ เขาจะเรียนรู้นะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องของความผิดพลาด ยิ่งผิดพลาดเยอะ ความสำเร็จ ก็รออยู่นะครับ นี่คือแนวทางที่ วิทยาลัยเทคนิคมหาสารคามสนับสนุนศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการ นะครับ ในสถานศึกษาของพวกเราครับ ขอบคุณครับ